ผัก กรอบๆ มากินด้วยกันค่ะ แซ่บมากขอบอก ขอกินยั่วๆเลยอร่อยอร่อยเลยค่ะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดนิดนึง ใครยังไม่กิน ความสุขที่กินได้ค่ะผักกรอบๆหวานๆ อืม อร่อย ล้างมือแล้วนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยกินส้มตำค่ะ กินพอดี อร่อย ล้างมือแล้วค่ะ อือหือ อือหือ ล้างมือแล้วนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยกินส้มตำค่ะ กินพอดี ผัก กรอบๆ อร่อยมาก หยุดไม่อยู่ อร่อย อร่อยอร่อยเลยค่ะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดนิดนึง ใครยังไม่กิน นะคะ นะคะ อือหือ ขนมเส้น ใส่น้ำปลา นัวๆด้วย เลยนะคะ ขนมจีนก็ราดน้ำปลานิดหน่อย กินกรอบๆอร่อยยั่วๆความสุขที่กินได้ อร่อย หมูย่าง ขนมจีน อร่อย หมูย่าง ขนมจีน กินพอดีเป็นยาระบาย กินมากเป็นยาถ่ายนะคะ อร่อยมาก หยุดไม่อยู่ มากินด้วยกันค่ะ ชอบมากขอบอก ขอกินยั่วๆลำ ผัก กรอบๆสะอาดแล้วนะคะขออนุญาตใช้มือ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เผ็ดด้วยนะคะ แต่อร่อยขอบอก อยากให้ลองด้วยกันค่ะส้มตำอร่อยอร่อยเลยค่ะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดนิดนึง ใครยังไม่กิน หมูย่าง ขนมจีน อร่อยอร่อยเลยค่ะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดนิดนึง ใครยังไม่กิน ขนมจีนก็ราดน้ำปลานิดหน่อย กินกรอบๆเลยนะคะ กินพอดีเป็นยาระบาย กินมากเป็นยาถ่ายนะคะ อร่อยมาก หยุดไม่อยู่ กรอบๆมองเห็นไหมคะ ล้างมือ ล้างมือแล้วนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อย กินส้มตำค่ะ กินพอดี ล้างมือแล้วค่ะ อือหือ กรอบๆมองเห็นไหมคะ ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ ขออนุญาตใช้มือ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เผ็ดด้วยนะคะ แต่อร่อยขอบอก อยากให้ลองด้วยกันค่ะ ส้มตำขนมเส้น ใส่น้ำปลา นัวๆด้วย สวัสดีค่ะ กินส้มตำตอนเที่ยงนะคะ กินพอดีเป็นยาระบาย กินมากเป็นยาถ่ายนะคะ ความสุขที่กินได้ค่ะ ผักกรอบๆหวานๆอืม สวัสดีค่ะ กินส้มตำตอนเที่ยงนะคะ สะอาดแล้วนะคะขออนุญาตใช้มือ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างมือแล้วนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยกินส้มตำค่ะ กินพอดี อร่อยยั่วๆความสุขที่กินได้ สะอาดแล้วนะคะขออนุญาตใช้มือ ขออนุญาตใช้มือนะคะ เผ็ดด้วยนะคะ แต่อร่อยขอบอก อยากให้ลองด้วยกันค่ะส้มตำขนมเส้น ใส่น้ำปลา นัวๆด้วย อร่อย มากินด้วยกันค่ะ ชอบมากขอบอก ขอกินยั่วๆลำ ผัก กรอบๆอร่อยอร่อยเลยค่ะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดนิดนึง